สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาพบกับครูพลอยในวิชาการออกแบบและเทคโนโลยีระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองวันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องการสร้างทางเลือกในการออกแบบและการออกแบบแนวทางการแก้ปัญหาค่ะ การสร้างทางเลือกในการออกแบบ คือการออกแบบชิ้นงานหรือวิธีการแก้ปัญหานะคะโดยคำนึงถึงหลักการของการออกแบบผลิตภัณฑ์และก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะในการออกแบบนะคะเราควรออกแบบให้มากกว่าหนึ่งทางเลือกแล้วเลือกแบบที่ตรงกับการแก้ปัญหาและเงื่อนไขของสถานการณ์นั้นมากที่สุดค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะในการออกแบบนักเรียนจะเห็นว่ากล่องดินสอนะคะที่เห็นอยู่ตรงนี้มีทั้งหมดสี่แบบด้วยกันนะคะ หลักการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะจะมีอยู่ทั้งหมด เจ็ดหลักการด้วยกันนะคะหลักการแรกค่ะก็คือ หน้าที่ใช้สอยนะคะหน้าที่ใช้สอยเป็นสิ่งสำคัญที่สุดที่ต้องคำนึงถึงนะคะเพื่อแก้ปัญหาหรือความต้องการที่กำหนดไว้ค่ะ หลักการที่สองค่ะความปลอดภัยนะคะเราต้องคำนึงถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากการใช้งานผลิตภัณฑ์ระบบหรือวิธีการนะคะอาจส่งผลต่อผู้ใช้งานได้ค่ะ หลักการที่สามนะคะก็คือความแข็งแรงของโครงสร้างค่ะ ในการออกแบบผลิตภัณฑ์นะคะเราต้องคำนึงถึงความแข็งแรงของโครงสร้างของผลิตภัณฑ์แล้วก็ รูปแบบของโครงสร้างนะคะที่เหมาะสมกับการใช้งานแล้วก็สภาพแวดล้อมค่ะ หลักการที่สี่นะคะความสะดวกสบายในการใช้งานค่ะ เราจะต้องคำนึงถึงความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะการใช้งานที่สัมพันธ์ กับข้อจำกัดทางด้านร่างกายของมนุษย์นะคะที่อาจส่งผลให้เกิดความเมื่อยล้าในการทำงานได้ค่ะ หลักการที่ห้านะคะความสวยงามน่าใช้ค่ะ การความสวยงามน่าใช้นะคะจะต้องออกแบบโดยที่เราจะต้องคำนึงถึง ความสวยงาม รูปลักษณ์ภายนอกของผลิตภัณฑ์นะคะเพื่อให้ดึงดูดความสนใจของผู้ใช้นะคะอย่างเช่นรูปร่างรูปทรงสีหรือพื้นผิวค่ะ หลักการที่หกนะคะการบำรุงรักษาเราจะต้อง ออกแบบ ชิ้นส่วนที่สามารถเปลี่ยนหรือว่าซ่อมแซมได้นะคะสามารถดำเนินการได้ง่ายแล้วก็ สามารถหาชิ้นส่วนอื่นนะคะมาใช้งานทดแทนได้ค่ะ หลักการที่เจ็ดนะคะก็คือ ราคาหรือต้นทุนค่ะ ในการที่เราจะสร้างผลิตภัณฑ์นะคะเราต้องประมาณราคา ก่อนการวางแผนสร้างชิ้นงานนะคะจะช่วยให้การออกแบบนะคะมีความเป็นไปได้ ตามงบประมาณที่เราตั้งไว้ค่ะ ความคิดสร้างสรรค์กับการออกแบบนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เป็นความสามารถของบุคคลในการคิดตอบสนองต่อเหตุการณ์หรือว่าปัญหานะคะ ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมีได้หลายทิศทางนะคะ มีความแปลกใหม่แล้วก็มีคุณค่าด้วย สามารถคิดดัดแปลงผสมผสานสิ่งเดิมให้เกิดเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ได้นะคะ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการแก้ปัญหาตามกระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมด้วยค่ะ เดี๋ยวครูมีตัวอย่างให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งค่ะ เป็นการพัฒนาทุเรียนไร้หนามนะคะ ของ เกษตรกรชาวสวนทุเรียนอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ ทุเรียนไร้หนามนี้นะคะก็จะทำให้เกิดความสะดวกในการจับแล้วก็แกะเปลือกทุเรียนนะคะ เป็นการเพิ่มมูลค่าแล้วก็เพิ่มความน่าสนใจให้กับสินค้าของเราค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ เป็นการใช้แตนเบียนนะคะกำจัดแมลงที่เป็นศัตรูพืชอย่างเช่น หนอนหัวดำหรือว่าไข่ผีเสื้อนะคะ ซึ่งแตนเบียนเนี่ยก็จะวางไข่ในตัวแมลงที่เป็นศัตรูพืชนะคะทำให้แมลงเนี่ยตายลงไปในที่สุด เป็นการกำจัดศัตรูพืชโดยใช้วิธีการทางธรรมชาตินั่นเองค่ะ ตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นการออกแบบแก้วกาแฟที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยใช้แนวคิดแก้วกาแฟคุกกี้นะคะ ที่สามารถทานได้แทนการใช้พลาสติก ซึ่งเป็นวัสดุที่ย่อยสลายได้ยากค่ะ ตัวอย่างที่สี่นะคะ การผลิตดินสอจากหนังสือพิมพ์ใช้แล้วทำให้ลดการใช้ไม้ในการผลิตดินสอ และยังเป็นการนำหนังสือพิมพ์ที่ใช้แล้วเนี่ยกลับมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยค่ะ การออกแบบแนวทางการแก้ปัญหานะคะ หลังจากที่เราได้เลือกแนวทางการแก้ปัญหาแล้วเนี่ย เราจะต้องออกแบบโดยถ่ายทอดความคิด ซึ่งสามารถทำได้หลายรูปแบบค่ะ อย่างเช่น การร่างภาพ การเขียนแผนภาพ การเขียนแผนงาน หรือว่าการเขียนอธิบายเป็นขั้นตอนนะคะ ซึ่งแต่ละรูปแบบนะคะ มีจุดประสงค์เดียวกันก็คือเพื่อสรุปแนวคิดแล้วก็สื่อสารให้ผู้อื่นเข้าใจได้ค่ะ แนวคิดแรกนะคะ การร่างภาพค่ะ ก็คือเป็นการถ่ายทอดความคิดของแนวทางการแก้ปัญหาที่เป็นชิ้นงานนะคะ โดยภาพจะต้องแสดงรายละเอียดในแต่ละส่วนนะคะ ซึ่งอาจจะแสดงรูปร่าง รูปทรง หรือว่าลักษณะการทำงาน หรือกลไกภายในนะคะ ซึ่งภาพล่างนะคะจะแบ่งเป็นภาพสองมิติและภาพสามมิติค่ะ การเขียนแผนภาพนะคะ ก็จะเป็นการถ่ายทอดความคิดของแนวทางการแก้ปัญหาที่เป็นวิธีการนะคะ โดยจะสร้างลำดับขั้นตอนนะคะ การทำงานในระบบในลักษณะของรูปภาพเพื่อแสดงให้เห็นว่าแนวทางการแก้ปัญหานะคะ มีการทำงานหรือวิธีการอย่างไร ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ต้นจนถึงผลลัพธ์สุดท้ายนะคะ อย่างเช่นรูปภาพนะคะ จะเป็นการแก้ปัญหาการข้ามคลองด้วย การใช้ไม้ไผ่วางพาดระหว่างสองฝั่งคลองนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ก็จะเป็นการเสาะหากอไผ่นะคะ แล้วก็เลือกกิ่งไผ่ค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะตัดกิ่งไผ่นะคะ ขั้นตอนที่สามเป็นการนำกิ่งไผ่ไปวางพาดระหว่างคลองค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ เป็นการเดินข้ามบนกิ่งไผ่ค่ะ และขั้นตอนที่ห้าคือการข้ามคลองได้สำเร็จนั่นเองค่ะ การเขียนผังงานนะคะ เป็นการถ่ายทอดความคิดของทางแก้ปัญหาที่เป็นวิธีการนะคะ โดยจะแสดงลำดับหรือขั้นตอนการทำงานตั้งแต่เริ่มจนถึงผลลัพธ์นะคะ โดยจะใช้สัญลักษณ์มาตรฐานนะคะ ในการเขียนผังงานหรือที่เราเรียกว่า flowchart นะคะ เช่นวิธีการเดินทางจากบ้านไปโรงเรียนนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่าจากภาพนะคะ จะมีจุดเริ่มต้นจนถึงจุดจบนะคะ จุดเริ่มต้นนะคะ นักเรียนก็จะนั่งจักรยานรับจ้างออกมาปากซอยนะคะ แล้วก็จะเกิดเงื่อนไขขึ้นนั่นคือรถติดหรือไม่ ถ้ารถไม่ติดนะคะ ทางซ้ายเราก็จะไปขึ้นรถประจำทางนะคะ แล้วเราก็เดินเข้าโรงเรียน แต่ถ้ารถติดนะคะ เราก็จะไปขึ้นรถไฟฟ้าและก็เดินเข้าโรงเรียนนั่นเองค่ะ การสร้างแบบจำลองนะคะ เมื่อเราออกแบบวิธีการแก้ปัญหาเป็นภาพร่างหรือว่าเป็นแผนภาพหรือผังงานแล้ว เราก็จะต้องสร้างแบบจำลองขึ้นมานะคะ ซึ่งในการสร้างแบบจำลองนะคะ มีจุดประสงค์เพื่อศึกษาวิเคราะห์ตรวจสอบนำเสนอแนวคิดที่เราต้องการค่ะ จากตัวอย่างนะคะ อันนี้จะเป็นแบบจำลองแสดงรูปร่างของบ้านค่ะ แบบจำลองแสดงรูปร่างของชิ้นงานนะคะ จะเป็นแบบจำลองที่สร้างเพื่อศึกษาหรือว่านำเสนอรูปร่างของชิ้นงานนะคะ จะใช้เวลาในการทำน้อย วัสดุที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่พับตัดแล้วก็เชื่อมต่อกันได้ง่ายค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ จะเป็นแบบจำลองการทดสอบการทำงานของวงจรไฟฟ้าค่ะ แบบจำลองการทำงานนะคะ จะเป็นแบบจำลองที่ไม่เน้นรูปร่าง แต่ว่าจะเน้นการทดสอบการทำงานของส่วนประกอบของชิ้นงานนะคะ อย่างเช่น ทดสอบวงจรไฟฟ้า กลไก วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างแบบจำลองนะคะ ควรจะเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายแล้วก็มีราคาถูกค่ะ อย่างภาพตัวอย่างนะคะ จะเป็นแบบจำลองทดสอบการทำงานของไฮดรอลิกค่ะ นักเรียนคะอย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเจอกับครูพลอยใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ